คึกคักนักท่องเที่ยวแห่กราบไหว้หลวงพ่อปากแดง พร้อมส่องเลขในอ่างน้ำมนต์หาเลขเด็ด ที่จังหวัดนครนายก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่วัดพราหมณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก แห่เข้ากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง วัดพราหมณี เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่น มีหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพบูชา นักท่องเที่ยวหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ ขอเรื่องธุรกิจการงาน โดยนำเอากล้วยน้ำว้า หมากพลู พวงมาลัยและน้ำแดง มาถวายหลวงพ่อปากแดงที่ตั้งเด่นเป็นสง่าภายในอุโบสถของวัด พร้อมทั้งส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์หาโชคลาภตามความเชื่อของแต่ละคนค่ะ โดยทางวัดได้นำเอาเลขในอ่างน้ำมนต์ขึ้นมาใส่พานให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปตัวเลขกลับไปเสี่ยงโชค แล้วถูกหวยร่ำรวยกัน ก็จะกลับมาแก้บน และในอ่างน้ำมนต์ของวัด หลวงพ่อปากแดง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ นักท่องเที่ยวส่องได้เลข หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ด ศูนย์ห้า เป็นต้น พระราชพรหมคุณ เจ้าคณะจังหวัดนครนายกเจ้าอาวาสได้กล่าวว่าขอให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสำเร็จ มีความโชคดีคิดอะไรขอให้สมความปรารถนา และอย่าไปหลงงมงายกับการเสี่ยงโชคให้มากนัก ควรหมั่นสร้างแต่ความดีกันเอาไว้ สักวันหนึ่งความดีก็จะสนองตัวเราเอง News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน